ช.ได้ออกประกาศคำสั่งที่ 117/2557 แต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกสมาชิกสปช.ดังนี้พลเอกธนะศักดิ์ ปฏิมาประกรพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาศัยพลอากาศเอกประจิน จั่นตอง พลเอกอุดมเดช สีตบุตรพลเอกจิระเดช โมกขสมิตพลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาพลเอกวรพงษ์ สง่าเนตรพลเรือเอกชุมนุมอาจวงศ์พลเรือเอกจักรชัย ภู่เจริญยศพลอากาศเอกสฤษดิ์พงษ์ โกมุทานนท์พลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจพลเอกอุทิศสุนทร โดยภารกิจของคณะกรรมการจะทำหน้าที่พิจารณาคัดเลือกบุคคลจากบัญชีรายชื่อที่คณะกรรมการสรรหาประจำจังหวัดเสนอมาจังหวัดละ1คนและจากบัญชีรายชื่อที่คณะกรรมการสรรหาแต่ละด้าน ตามจำนวนที่เห็นสมควรแต่ต้องไม่เกิน250คนเสนอต่อหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงแต่งตั้งสมาชิกสปช.ต่อไป